เอาไปเลยเอาเดินไปเลย ไป มา
โอ้ก็เห็นไปด้วย
มันต้องไปแวะกลางทางนะ นี่เตียวอ้อมตรงนี้ มา อืมไป ไปเลยพอเร็วๆยายเอายางัวเร็ว นั่น ไปเยอะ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  มัน <laughs> แต่คืนฝนตกว่ะ ฮั่นจะอ่อยมาละฮะ อ่อยมาละฮะ ติด ฮั่น
เราต้องไปอย่างแม่
บอกเอามันออกแรงแล้วฝนตก
อืม ถุงเงินถุงทองไอ้เธอมาใกล้มัน เนาะมันดีใจเพราะมันดิกหางอะเนาะ มันดิกหางมันดีใจได้กินอะ
วัวขี้อ่ะ วัวขี้อ่ะ
<laughs>
วัวขี้
มันขี้อ่ะ
ไอไอไอสองตัวนี่ไปกินขี้งัว
มันขี้ไก่เตอร์
มาดีใจได้กินหญ้านะ
ทองถุงเงิน
ไอ้นี่ถุงทองกันเนี่ย
อืม
อะไรถุงเงินเนาะ เออสีมันเป็นสีทองนะมันออกสีเงินเงินเนาะ
เดี๋ยวไปตัว เดี๋ยวไปตัวค่ะ
อืม
อืม
อร่อยเลย
อืม
กินมังเนาะกินมังสวิรัติ <laughs> งัวมันกินมังสวิรัติ
แม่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 วัวขี้
นะ วันข้ามวะเนี่ย
เออหัวขี้
ได้ออกอะ
เอ๊ะขี้เดี๋ยว
ฝนตก
อืมอืมอย่าไปเคาะลูก
โอ๊ย อะไรอะไรเสียงอ่ะ
ไอ้ย้วยไอ้ย้วย
วัว